สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนะคะโฟทีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาส่งลูกค้าเกษตรกรตัวจริงนะคะ วันนี้เขากำลังตากข้าวอยู่เลย เดี๋ยวเราขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่และใช้ยังไงและผลผลิตเป็นยังไงนะคะ แบ่งปันให้คนที่เขายังไม่เคยใช้และอยากทดลองใช้ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะตอนแรกสั่งตัวไหนมา
ใช้ใช้ใช้มาเที่ยวตัวนี้
ตัว
ตัวนี้ก็ซื้อ
อ๋อ ตอนแรก
แล้วก็ยาอะไรเชื้อลงเชื้อราก็มี
อ๋อค่ะ
อืม
ตอนแรกสั่งตัวนี้มาใช่ไหมคะ สั่งตัวนี้มาทำขั้นตอนยังไงคะ
หมัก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 อ่ะ
หมักดิน
หมัก
อ่า
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากหมัก
มันก็ดีนะ อะไรยุ่ยเย่ยอะไรแบบนั้น
มันย่อยสลายไว
มันยุ่ย แล้วใช้หนึ่งไร่นี่ใช้ยังไงคะ
รุ่นที่แล้วมันใช้ไปแค่หกขวด
หกขวด
เออรุ่นนี้อยากจะใส่เยอะ
อ๋อ
นี่สั่งมาแปดขวด
ๆรุ่นที่แล้วมันใช้ไปแค่หกขวด
หกขวด
เออรุ่นนี้อยากจะใส่เยอะ
อ๋อ
นี่สั่งมาแปดขวด
หกขวดต่อที่กี่ไร่คะ
ห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่ ใช้ครั้งเดียว โอเคค่ะ
สำหรับหมัก
อ่า แล้วก็คือ อ่า เปื่อยยุ่ยซังข้าวเปื่อยยุ่ย
ดีดีดี
โอเคค่ะ
ดีดีดี
โอเคค่ะ
โฟทีออนนะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้ใช้ใช้ยังไงคะ
ใช้อะไรใช้อะไรไอ้ ถังไอ้เนี่ยมันได้แค่แปดถังแล้วคือสามถังไม่ใช้สามถัง
ใช้สามถังก็คือเป็นถังสองร้อยลิตรใช่ไหมคะ
อ่า
ใช้กี่ช้อนคะ
ไม่ใช้ใช้เป็นห่อไง
อ๋อ ใช้เป็นห่อเลยอ่า
อ่า
ค่ะ ผสมกับน้ำ
ผสมกันน้ำลิตรหนึ่งก็ใส่ถังสองลิตรก็ใส่ไปสี่ถังอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะอ่า
อ่าอ่า
ค่ะ แล้วใช้ตอนไหนคะ
ตอนฉีดยาคุมก็ใช้ใช้เรื่อยไปเนี่ย
ใช้ไปเรื่อยไปเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ใช้มากี่หน้าแล้วสำหรับข้าว
สอง สองสองสามหน้าละ
ใช้สองสามหน้าแล้ว อ่า ที่กี่ไร่คะ
ห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่แล้วแต่ก่อนอ่ะ ก่อนที่จะใช้อ่ะผลผลิตได้ไร่ละเท่าไหร่
โอ้ยมันมันทำยังทำก็ยัง เนาะเก้าสิบแปดสิบอะไรเงี้ยไม่ถึงหรอก
หลังจากใช้ไปอะคะ ผลผลิตที่ได้
มันก็ หญ้ามันเยอะที่บ้าน
ค่ะคุมไม่ลง
อ่า อ่าทั้งคุมทั้งข้าวไม่อยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ได้ได้ได้ไร่ละเท่าไหร่คะ
ครับ
เก้าสิบถังค่ะ ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วดูข้าวเอ่อ ไอ ถอนกล้าเองซ่อมข้าวเองไหมคะ ถอนหญ้าเองไหม รู้สึกว่าดึงมาแล้วมันมันมันดึงแล้วออกออกดีไหมทำเองไหม
เขาทำเองอะซ่อมข้าวเขาซ่อมเอง
อ่า
ได้เขาซ่อมด้วยกัน
เพราะว่าที่บ้านน่ะหนูหนูเป็นพวกหนูเป็นคนไปถอนหญ้าเองไงรู้สึกว่าดึงมาแล้วดินมันมันร่วนมันดึงง่าย ดินมันเปลี่ยนไป
ตอนใช้รุ่นแล้วโอ้โหดินดี
ดินดี ดินมันฟูเหมือนมันสวนฟูขึ้น
เออ เออ โหแบบอะไรใจเย็น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เปลี่ยนไป
ตอนใช้รุ่นแล้วโอ้โหดินดี
ดินดีดินมันฟูเหมือนมันสวนฟูขึ้น
เออ เออ โหแบบอะไรใจเย็น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้ใช้ประจำ
โฟที อันเนี้ยใช้ประจำเขานิยมกันมากเลยตอนเนี้ย
แต่ไอ้นี่เพิ่งจะใช้เที่ยวเดียวอ่ะรุ่นรุ่นไป
อ๋อ
ปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการนะคะ ใช้ โฟร์ทรี โฟร์ทรีนะคะ ติดตามได้ค่ะ ฝากติดตาม โฟร์ทรี เพื่อนเกษตรกรยุคใหม่ วางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะ